ปัญญาในการพิจารณาอรรถเป็นอรรถปฏิสัมภิทาญาณ ปัญญาในการพิจารณาธรรมเป็น dhamma ปฏิสัมภิทาญาณ ปัญญาในการพิจารณานิรุตติเป็นนิรุตติปฏิสัมภิทาญาณ ปัญญาในการพิจารณาปฏิภาณเป็นปฏิภาณปฏิสัมภิทาญาณ ปัญญาในความเข้าไปกำหนดหมายอรรถเป็นอรรถปฏิสัมภิทาญาณ ปัญญาในความเข้าไปกำหนดหมายธรรมเป็น dhamma ปฏิสัมภิทาญาณ ปัญญาในความเข้าไปกำหนดหมายนิรุตติเป็นนิรุตติปฏิสัมภิทาญาณ ปัญญาในความเข้าไปกำหนดหมายปฏิภาณเป็นปฏิภาณปฏิสัมภิทาญาณ ปัญญาในประเภทแห่งอรรถเป็นอรรถปฏิสัมภิทาญาณ ปัญญาในประเภทแห่งธรรมเป็น dhamma ปฏิสัมภิทาญาณ ปัญญาในประเภทแห่งนิรุตติเป็นนิรุตติปฏิสัมภิทาญาณ ปัญญาในประเภทแห่งปฏิภาณเป็นปฏิภาณปฏิสัมภิทาญาณ